คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย Firm Serum มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ คุณแบงค์วัดกลางอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สยองขวัญหลังหมู่บ้านครับคุณแบงค์ครับ
ครับ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ครับก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมเอง
ครับ
ซึ่งในสมัยนั้นน่ะบ้านผมเนี่ยจะเป็นเด็กหลังเขา ซึ่งออกจากตัวเมืองจริงๆอ่ะมันอยู่ประมาณ 4-5 โลครับ แต่ในสมัยนั้นเนี่ย ด้วยเส้นทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีนักเพราะว่ามันเป็นดินลูกรัง แล้วก็พอช่วงเวลานั้นเนี่ย หมู่บ้านของผมอ่ะมันจะมีอยู่สองช่วงครับช่วงที่มีหมู่บ้านที่มีคนปลูกแถวตรงเชิงเขา แล้วก็ตรง ที่ลาดด้านล่างผมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างก็คือท้ายหมู่บ้านนั่นแหละ ทีเนี้ยหลังจากบ้านของผมไปอ่ะ ทางโซนนั้นอ่ะมันจะเป็นท้องนาครับแล้วก็จะเป็นบ่อน้ำใหญ่ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยไอ้ตรงเชิงเขาเนี่ยมันจะเป็นพวกต้นไม้ เป็นเตียนโล้นๆบ้างเนี้ยสลับกันไปทีนี้ในช่วงสมัยนั้นน่ะผมจะชอบเล่นบอล เป็นสนามดินนะครับในสมัยยุค 90 นะประมาณนั้นนะ ก็เราก็ทำโกกันเองหาที่เล่นกันเองครับ ในช่วงเวลานั้นน่ะผมจะมีพี่คนหนึ่งที่เป็นคนที่อยู่บนเชิงเขานี่แหละเป็น ห่างอายุห่างจากเราเนี่ยประมาณ 4-5 ปีเท่านั้น
ครับ
ชื่อพี่เอก แล้วพี่เอกเนี่ยแกก็ ชอบเล่นบอลมาก แล้วชวนผมเล่นทุกวันซึ่งประมาณ 4 โมง 5 โมงเนี่ยเราจะเตรียมตัวลงไปเล่นสนามดินกันแล้วสนามบอลเนี่ย แล้วด้วยความที่เราเล่นกันอย่างเงี้ยทุกวันก็จะมีเด็กเล็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่อะมาเล่นกันปะปนกันไปทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย ทีนี้ด้วยความที่ว่า ช่วงเวลานั้นน่ะท้ายหมู่บ้านผมมันเริ่มที่จะมีเส้นทางถนนกันมากขึ้นมีการทำ ถนนคอนกรีตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยจังหวะนั้นน่ะมันจะเป็นทางเชื่อมหมู่บ้านไปยังหมู่บ้านอื่นๆได้อีก ในช่วงเวลาหนึ่งของการที่เราไปเล่นบอลกันตรงนั้นน่ะ ประธานหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ให้ผมอ่ะ เก็บอุปกรณ์พวกลูกตะกร้อลูกบอลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับเขาก็เห็นว่าเด็กในหมู่บ้านเราเนี่ย สนใจเล่นบอลกัน ผมก็เลยรับหน้าที่ในการที่จะเก็บอุปกรณ์แล้วก็ ตอนเย็นๆก็ไป
ครับ
มีวันหนึ่งครับ
ครับ
พี่เอกกับผมเนี่ยก็เราก็ไปเล่นบอลกัน สนามบอลจากบ้านผมเนี่ยห่างจาก ห่างจากตัวบ้านผมน่ะไปประมาณ300เมตรซึ่งผมจะชอบปั่นจักรยานไป
อืม
ทีนี้ สภาพของ สนามบอลนั้นนะครับพี่แบงค์
ครับผม
ฝั่งท้ายของโกทั้งสองข้างนะครับมันจะเป็นป่าแต่ว่าไอ้ตรงพื้นที่เป็นสนามบอลอย่างเงี้ยมันเป็นสนามบอลคุกฝุ่นน่ะเป็นแบบมีฝุ่นบ้างมีหญ้าเตี้ยๆบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วว่าเลยเข้าไปหน่อยเนี่ยคือมันไม่ได้ติดถนนครับมันจะถนนใหญ่ถนนที่เขาทำเนี่ยครับ มันจะต้องเดินเข้าไปประมาณ15เมตรไม่เกิน20แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นทางเป็นพื้นโล่งๆเลยแล้วถ้าเราเดินทะลุออกไปครับมันจะไปทางท้ายนาคือเลยหลังบ้านผมไปแล้วอะประมาณนั้น
ครับ
ตรงเนี้ย พอเราไปเล่นกันทุกวันน่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้มันแข็งแรงขึ้นเราไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ของใครแต่ว่ามันเป็นที่ของหลวงนี่แหละแต่ว่าเราก็ทำแบบชั่วคราวคือเอาเป็นโกไม้ เอาโกไม้เอาให้มันแข็งแรงแล้วก็มีเพิงหมาแหงนสำหรับนั่ง ให้คนมานั่งรอนั่งเล่นเตะกันได้
อืม
ทีเนี้ยพอทุกอย่างมันโอเคอะในวันนั้นน่ะ ผมก็ไปเล่นตามปกติครับ ช่วงเวลาที่เราเล่นในช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงฝนลงประมาณสิงหากันยาอย่างเงี้ยครับฝนลงปรอยๆเลย4 โมง 5 โมงเนี่ยเราก็ชอบไปเล่นกัน ช่วงเวลาที่เราเล่นนะครับมันจะอยู่ถึงแค่ประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง เพราะด้วยความที่ว่าช่วงนั้นน่ะถนนมันยังไม่มีไฟเข้าสักเท่าไหร่ ก็เลย ต้องอาศัยเล่นแค่ว่าแสงอาทิตย์ตกพอ ในช่วงจังหวะนั้นน่ะผมเล่นกับพี่เอกอยู่แล้วก็จะมีพวกเด็กน้องๆเนี่ย ก็ทยอยกลับกันแล้ว ในวันนั้นน่ะด้วยความที่ว่าพี่แบงค์ครับหลังโกเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า มีต้นไม้กระจายกันอยู่เนาะมีพุ่มไม้แล้วก็มีหญ้าขนหญ้าอะไรเงี้ยที่มันสูงมาประมาณระดับเอวอย่างเงี้ย ปกคลุมอยู่ว่าเวลาเราเตะแรงเนี่ยมันจะต้องวิ่งเข้าไปเก็บข้างในครับ
อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่ผมมาก็จะกลับแล้วช่วงเวลานั้นน่ะเราไม่ได้เล่นเป็นทีมหรอก ช่วงเวลานั้นเราก็นั่งพักเหนื่อยกันเล่นยิงจุดโทษกันก่อนกลับ ผมก็ด้วยความที่ว่าช่วงเวลานั้นก็ยังเป็นคนบ้าพลังชอบเตะจิ้ม มันก็มีความแรงและโด่งอยู่แล้ว มันก็เลยเตลิดออกไปที่นู่นครับ
ฉีดยาใช่เปล่า คือฉีดยาใช่ไหมเตะฉีดยา
ฮะหมายถึงยังไงนะครับ
มัน แบบเตะแบบจิ้มแบบฉีดยาใช่ไหม
จิ้มประมาณนั้นครับ
เออบ้านผมเรียกเตะฉีดยา
อ้าวเหรอครับ <laughs> นั่น
เออมันจะแรงเป็นพิเศษมันจะแรงเป็นพิเศษเออ
ใช่ครับ มันจะแรงมันไม่ใช่เหมือนทักษะนักบอลปกติไง
เออๆเออเข้าใจๆครับ
ก็คือมันจิ้มเลยอ่ะปุ้งไปเลยครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความมันจิ้มแล้วมันโด่งมันเลยคานออกไปครับผมก็เลยต้องวิ่งไป
อืม
เก็บผ่านโพรงหญ้าผ่านอะไรเงี้ย ตอนนั้นน่ะมันก็ค่ำแล้วพี่แบงค์ลองนึกถึงสภาพตอนที่ฝนมันหยุดตกแล้วว่าฟ้ามันออกสีเทาๆค้ำๆหน่อยดำๆอย่างเงี้ย ผมก็พยายามมองหาลูกบอลเนาะแต่ลูกบอลสมัยนั้นมันเป็นลูกบอลสีขาวดำ ก็พอยังเห็นได้ก็วิ่งไปเก็บก็คิดว่าหมดตานี้ก็จะกลับบ้านกันแล้ว ผมก็เลย ไปเข้าไปเก็บแล้วจะบอกกับพวกเขาว่าพี่ขอกลับกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินเข้าไปข้างในครับ
ครับ
ไปสักพักนึง มันจะเลยพงหญ้าขนไปหน่อยผมก็คลำดูปรากฏว่าตรงบริเวณนั้นน่ะ มันมีกลิ่น เหมือนมีกลิ่น ซากสัตว์หรือซากศพอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันโชยมา ตอนนั้นมันยังเป็นกลิ่นจางๆแต่เราก็คิดในใจว่าอาจจะเป็นหมาจรที่ ตายอยู่แถวนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคตายอยู่แถวนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แล้วก็พอผมคว้าไปปุ๊บผมก็ตะโกนออกมาเฮ้ยทุกคนกลับบ้านพอแล้วแค่นี้แหละ ทุกคนก็เก็บของแล้วปั่นจักรยานกลับต่างคนต่างกลับ ผมก็ปั่นจักรยานกลับเนาะตอนนั้นก็ยังมีไฟเป็นไฟทางสีเหลืองๆเป็นช่วงๆช่วงๆอยู่เนี่ย ผมก็ปั่นไป พี่เอกเขาขี่รถสมัยเก่าอะโนวาอย่างเงี้ยเขาขี่ขึ้น ผ่านหน้าผมไป ในจังหวะที่เขาผ่านอ่ะเขาก็ทักผมว่า เอ้ย มีสาวกลับบ้านด้วยเงี้ยเนี่ย
อา
ตอนนั้นผมปั่นจักรยานนะจักรยานคันเล็กๆอ่ะจักรยานแฮนทาโร่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อา ครับ
ตอนนั้นผมก็ปั่นไป เขาก็แซว แต่ตอนนั้นก็คือผู้หญิงหันหลังให้ผมแล้วพี่เอกก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ครับก็เลย ก็แกคงแซวมั้งผมหันหลังไปก็ไม่มีใครนี่หว่าผมก็ ปั่นจักรยานไปปั๊บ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 ถึงบ้าน บ้านผมมาห่างจากสนามบอลประมาณ300 เมตรใช่ไหม
ครับ
หน้าบ้านผมเนี่ยจะเป็นทางสามแพร่งพี่แบงค์ แล้ว ที่นอนของผมเนี่ยจะอยู่ถนนเพราะว่าบ้านผมเนี่ยจะมีหลังใหญ่ อยู่ข้างในแล้วก็หลังใหม่เนี่ยจะอยู่ข้างนอกติดถนนเลยจะเป็นร้านค้าซึ่งตากับยายผมอ่ะเขาจะนอนอยู่ที่นั่นแล้วอีกด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นผมนอน ทีเนี้ยตอนที่ผมนอนอ่ะคืนนั้นอ่ะช่วงเวลาที่ฝนมันตกเนาะมันก็จะตกช่วงค่ำๆด้วย ผมก็นอนไป สักพักหนึ่งอ่ะพักใหญ่เลยแหละ ช่วงเวลานั้นน่ะ ฟ้าในฝันนะก็คือมันเป็นในความฝันเลยก็คือว่าฟ้าครึ้มเหมือนกำลังที่มันกำลังตกอยู่ตอนนี้เลย
ครับ
ก็เลยแบบ เฮ้ยเสียงฟ้าร้องว่ะก็เดินเดินออกมาเปิดประตูตรงข้างหน้าด้วยว่าประตูของผมมันเป็นกระจกประตูสวิงนะครับเปิดขึ้นมา ปรากฏว่าตรงทางสามแพร่งอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หันหลังให้ผมยืนอยู่ แล้ว แล้วตอนนั้นน่ะผมก็ยังงงว่าใครมาฝนตกแล้วก็มายืนอยู่ฝนแต่ผมเปียกขนาดนั้นมายืนอยู่
อืม
อยู่ๆผมก็ไม่ได้กะจะทักนะแต่ผมยืนมองดูอยู่ว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย
ครับ
อยู่ๆเขาก็หันหน้ามา พี่แบงค์ครับ ใบหน้าเขาเนี่ยคือใบหน้าที่ออกขาวและเหมือนตาปูดๆหน่อยนะ
เออ
และลิ้นน่ะเหมือนจุกปากออกมา
โอ้
ลิ้นออกมาเหมือนคนโดนรัดคอหรืออะไรสักอย่างแบบที่มันแบบลิ้นมันจุกออกมา
เออ ครับ
อยู่ๆเขาก็พุ่งเข้ามาเลยตอนนั้นนะผม ปิดประตูปึ้ง แล้วพี่แบงค์ลองนึกถึงว่าประตูผมเนี่ยมันเป็นกระจกใช่ไหมผมจะชอบติดไอ้ สติกเกอร์ฝ้าอย่างเงี้ยมันเห็นเป็นเงามือกับมือสองข้างที่กำลังจะเข้ามา
ครับ
แล้วก็ใบหน้าที่แบบผมอะมันเห็นเป็นเงาดำๆอย่างนั้นเลยค้างอยู่อย่างนั้น
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ ด้วยความตกใจก็ได้ถอยหลังวิ่งวิ่งจะไปแต่ในขณะที่กำลังถอยหลังจะวิ่งไปอ่ะคือด้านข้างของผมอ่ะ ตรงนั้นอ่ะมันจะมีช่องกระจกบานใหญ่อยู่ แล้วมันก็จะติดสติกเกอร์ฝ้าเหมือนกันมันเป็นลักษณะเหมือนเขาอ่ะกำลังลูดหน้าแล้วมือลูดออกไปทางด้านข้างผมอ่ะเหมือนผมเดินออกซ้ายใช่ไหมเขาก็ลูดออกไปทางซ้าย เขาจะลูดเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปข้างในจังหวะนั้นน่ะข้างบ้านผมข้างห้องผมอ่ะมันจะเป็นรั้วพอดีมันเป็นรั้วอีกบ้านนึงซึ่งเป็นบ้านลุงเป็นบ้านลุงเก่าไม่มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะมันสามารถเดินอ้อมได้แบงค์ มันเป็นเหมือนรั้วช่องรั้วเล็กๆอ่ะนึกออกปะเพราะว่าลุงกับผมอ่ะเป็นญาติกันอยู่แล้วไงมันจะมีช่องสำหรับเดินเดินเดินข้างรั้วได้ เขาก็ลูดลูดไปจนสุดปุ๊บผมก็เข้าไปนอนบนเตียง แล้วโคมไฟสีเหลืองของผมอ่ะเวลาผมนอนพี่แบงค์สภาพบ้านตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่เป็นบ้านที่ มันเพิ่งทำแล้ว ผนังด้านบนนะครับเพดานด้านบนไม่มีมันจะเห็นเป็นช่องซี่ไม้เก่าๆซึ่งมันเป็นเหมือนโครงบ้านเก่าอะครับ
ครับ
มันจะเห็นเป็นช่องเลยเป็นช่องเหมือนเป็นช่องลมอะครับ เราจะเห็นหลังคานึกออกไหม หลังคาเรายังไม่ได้ปิดฝ้า พอนึกออกไหมเหมือนผมไปอยู่เป็นห้องโล่งๆเลยเหมือนเป็นห้องเก็บของอะไรเงี้ยพี่แบงค์
อืมครับ
นั่นแหละครับมันจะมีช่องลมอยู่ตรงนั้น ตรงเป็นจั่วขึ้นไปแล้วมันจะเห็นเป็นซี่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 มีลมเข้าอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นผมก็นอน ก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็ จะปิดไฟแต่ด้วยความกลัวผมก็กังวลอยู่ใช่ไหมผมก็เลยเปิดไฟไว้ก่อนแล้วก็ คุมโปงทีนี้พอคุมโปงอ่ะช่วงเวลาที่กำลังคุมโปงอ่ะพี่แบงค์ ไอ้ตรงที่ผมบอกว่าที่เป็นช่องลมที่เป็นซี่ๆอะครับ ตรงนั้นน่ะ เขามายืนอยู่แล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาลอยอยู่ข้างบนหรือว่าเขายืดตัวแล้วมาจับ
อุ๊ย
เขาจับตรงด้านช่องลมข้างบนนั้นนะครับที่เป็นซี่ๆแล้วก็มองหน้าผมลงมา
โอ้โฮ ตาย
ตาคือแบบเหมือนคนเหมือนคงที่แบบว่า
โอ้โฮช็อตนี้
อยู่ในกรงเหมือนอยู่ในคุกอะแล้วแบบ
เออ
จะชะเง้อมองลงมานั่นแหละครับคือเขาจับแบบสองมืออย่างนั้นแล้วก็มองแล้วประโยคที่เขาพูดก็คือว่า
อืม
พาพี่กลับไปที ช้าๆเนิบๆครับแล้วเขาก็จ้องมองอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ด้วยความที่แบบว่า
เออ
ลิ้นมันจุกปากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ๆอ่ะไอ้เบ้าตาขาวๆไอ้ขาวๆอ่ะมันปูดแล้วมันหลุดออกมา ทำให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ปุ๊บบรรยากาศก็เหมือนในความฝันเลยพี่แบงค์มันเป็นเหมือน ฟ้าครึ้มๆมีเสียงฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ไม่สบายใจแล้วก็หยิบคว้าเอาอะไรได้มาสวดมนต์เอาสร้อยพระมา ก็เงียบไป ก็พอหลับไปถึงเช้า ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นอาจจะเป็นแบบฝันร้ายอ่ะก็ไปเล่าให้ยายฟังยายก็บอกว่าฝันร้ายเดี๋ยวมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาแหละ
อืม
เราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกฝันร้ายกลายเป็นดี ผมก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความเป็นเด็ก ก็วันรุ่งขึ้นตกเย็น ก็ไปเล่นบอลปกติครับตอนเช้าเนี่ยผมก็ไปเรียนกลับมา 4 โมง 5 โมงแต่งตัวจะไปเล่นบอล ก็ไปอีกครับ เตะบอลกับพี่เอกพี่เอกลงมาแต่วันนั้นน่ะหน้าสีหน้าพี่เอกดูแปลกๆครับพี่เอกเขาทำไมเขาไม่พูดไม่จาใครเลยนะแต่คือเขาก็เตะบอลปกติแหละนิ่งๆเหมือนถามคำตอบคำก็ไม่มีใครจะเข้าไปคุยอะไรมากมายเขาก็นิ่ง เราก็ ผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ร่าเริงเลย จนกระทั่งอ่ะตกเย็นเย็นแล้วก็ครึ้มๆอีกฝนมันก็ลงปล่อยๆอีก ทีนี้ก็ช่วงประมาณ 6 โมงกว่าจะทุ่มหนึ่ง เหมือนเดิมครับผมก็ไปเตะบอลเหมือนเดิมแล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นก็เหมือนอย่างที่บอกอะชอบจิ้มเหมือนเดิมอะทีนี้พวกก็ไล่ให้ไปเก็บ ปรากฏว่าจุดตำแหน่งนั้นนะพี่แบงค์
ครับ
มันไปซ้ำแถวใกล้ๆที่ผมได้กิน
อ๋อครั้งที่แล้ว
ผมก็ เข้าไปครับ
อืม
คือมันไอ้แรงของเราในการจิ้มอ่ะมันไปมันโด่งแล้วมันไปลงอ่ะมันก็จะอยู่แถวนั้นแหละไม่ได้ไกลมากมายเท่าไหร่
เออ
ก็ลงไปพี่แบงค์แต่ว่าในความช่วงนั้นน่ะผมก็ลองคลำคลำคลำดู จังหวะว่ากำลังคำในโพรงหญ้า อยู่ๆมันมีมือสีดำอ่ะมันยื่นมาจับตรงแขนผมตอนนั้นน่ะ
โอ้โฮ เออ
และด้วยความที่คือตรงนั้นน่ะมันจะบริเวณนั้นนะพี่แบงค์มันจะมีเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านผมจะพูดว่าไงดีวะคือเหมือนจะมี พุ่มหนามแทงดอครับเขาเรียกว่าผมไม่รู้ว่าศัพท์เขาเรียกว่าไงแต่แถวบ้านผมจะเรียกอย่างนี้หนามแทงดอที่มันเป็นแหลมๆเจ็บๆนะครับพอแต่อันนี้มันเป็นต้นที่มันต้นแก่เลยต้นที่แบบแข็งแรงแล้วเป็นพุ่มใหญ่ๆเงี้ย
ครับ
ทีนี้ผมก็ล้วงเข้าไปมันมีมือสีดำอะครับมาจับตรงที่แขนแตะผมอยู่ แล้วผมก็สะดุ้งแต่หลังจากนั้นนะผมก็เหลือบไปมองครับ มันปรากฏว่ามีศพ
เฮ้ย
อยู่ตรงนั้นนอนหันหน้าหาผมแบบคือตาค้างเหมือนตาค้างตาแบบว่าตาแบบไม่หลับอ่ะเหมือนคนตายที่ไม่ได้หลับตา
อ๋อนอนตายตาไม่หลับ
มองมาที่ผม ใช่แล้วก็คอเนี่ยเหมือนมีเชือกอะรัดอยู่ที่ต้นไม้แล้วก็เหมือนต้นไม้ที่ใต้โคนนะครับประมาณช่วงโคนเนี่ยรัดอยู่ที่ตรงนั้น
เออ
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วยความที่ว่ามืดมากแต่ยังพอเห็นเป็นลางๆว่าเป็นรูปเป็นร่างคนนอนหันข้างอยู่แล้วก็ มือเขาอ่ะไม่ได้มาสัมผัสที่ผมแต่มือเขาเนี่ยอยู่ข้างลำตัวแต่ไอ้ที่เมื่อกี้ที่เขามาจับผมอ่ะคือผมเห็นว่ามันมีอะไรดำๆที่มาจากแบบ ไอ้ช่วงที่มันเป็นโพรงหญ้าดำๆตรงหนามแทงดอครับมันพุดขึ้นมาจับปุ๊บแล้วเรารู้สึกได้เลยเพราะมันเย็นอ่ะมันเย็นแบบ เย็นเย็นเพราะมันไม่ได้เย็นเพราะอากาศมันอาจจะเย็นเพราะอะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่ารู้สึกได้ว่ามันเย็นจับปุ๊บ แล้วสะดุ้งแต่ด้วยความที่ว่าท้องฟ้ามันเป็นสีน้ำตาสีเทาเข้มๆดำๆมันจะมืดอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
พอผมเห็นใบหน้าเขาที่ พี่แบงค์จำได้ไหมที่ว่ามีผู้หญิงไปอยู่ตรงทางสามแพร่งบ้านผมแล้วทำเหมือนแบบลิ้นจุกครับ
ครับ อา ๆ ที่เราเห็นน่ะเออ
แต่ตาสีขาวอ่ะแต่เขาหันหน้ามาหาผมก็คือใบหน้าเดียวกันกับที่เขานอนอยู่ครับ
ครับ เออ ๆ
ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กผมตกใจผมวิ่งโพงโพงโพงออกไปข้างนอกเลยพี่เอกพี่เอกมาช่วยผมหน่อยไม่รู้เจอใครเนี่ย
อืม
มีศพอยู่ข้างในพี่ พวกที่เหลืออยู่เขาก็หัวเราะกันเฮ้ย คิดไปเอง
เออ
ไม่เชื่อพี่ลงไปดู ตอนนั้นน่ะที่ผมจับอะพี่แบงค์ ตอนกำลังจับเขามาจับแขนผมใช่ไหมแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงขึ้นกว่าเมื่อวานครับ
อืม
ปรากฏว่าทุกคนลองเข้าไปดูครับ เป็นศพจริงๆครับพี่แบงค์ แต่ว่า เรื่องของเรื่องอ่ะมันหนักกว่านั้นพี่แบงค์มันพีคกว่านั้น ศพเนี่ยพอทุกคนเจอไหมครับทุกคนก็เอาโทรศัพท์โทรหาตำรวจหากู้ภัย บริเวณนั้นเขาก็ มากันเต็มหมดเลยเสียงไซเรนมาเต็มหมด ปรากฏที่ว่าพีคกว่านั้นครับ คือเป็นแฟนของพี่เอกครับ
อ้าว พีกจริง เฮ้ย
ครับ แฟนเดี๋ยวผมต้องข้ามไปนิดนึงคือพี่เอกกับแฟนเขาเนี่ย ที่เขาชื่อแก้วเขาเนี่ยคบกันมาปีกว่าซึ่งตอนนั้นน่ะ ในบริเวณหมู่บ้านผมอ่ะคือพี่เอกเขาเป็นคนในหมู่บ้านผมถูกไหมครับ
ครับ
แต่เขาไปพอทุกอย่างมันมีถนนเชื่อมไปนู่นนี่เขาก็จะไปหมู่บ้านใกล้ๆกันแล้วเขาไปปิ๊งสาวที่ว่าชื่อพี่แก้วแล้วพี่แก้วเนี่ยไปมาหาสู่แบบนี้แล้วด้วยความที่ว่าพี่เอกอ่ะเขาชอบเล่นบอล แกจะชอบไปรับพี่แก้วเนี่ยมาที่สนามบอล แล้วมาดูเขาเล่นบอลกันอย่างเงี้ยเกือบทุกครั้งครับ
เออ
แต่ในวันนั้นน่ะเป็นวันโชคร้ายของพี่แก้วครับ ช่วงเวลาที่ฝนตกอ่ะมันจะที่ผมบอกว่ามันจะมีเพิงหมาแหงนอยู่ใกล้ๆกับสนามบอลใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นน่ะพี่เอกอ่ะเขาลืมอะไรสักอย่างไม่รู้ พี่เอกบอกว่าให้พี่แก้วอ่ะรออยู่ตรงนั้น อยู่ตรงเพิง แต่ด้วยความที่พี่เอกอ่ะเขาก็กลับไปที่บ้านไปเอาของมาแล้วเขาไม่เจอเขาก็นึกว่าพี่แก้วงอนแล้ว กลับไปบ้านแล้วหรือเปล่าอันนั้นเขาไม่รู้
อืม
จนกระทั่งแบบ เรื่องมันมาเจอตรงนี้แล้วพี่เอกเขาก็ยืนสตันไปนิดนึง แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกผมก็เลยว่า เรื่องแล้วมันเกิดยังไงอะไรยังไงมันเป็นอะไรกันหมดไปหมดก็ไม่รู้ทุกคน ตอบคำถามไม่ได้เพราะว่าพี่เอกเพราะว่า คงคิดว่าพี่แก้วอ่ะงอนแล้วก็กลับบ้านไปให้คนมารับ พี่แบงค์พอเข้าใจปะเพราะว่าหมู่บ้านมันห่างกันไม่ไกลครับประมาณ
เข้าใจครับ
2-3 กิโลเองเพราะว่าไอ้ถนน
เขาก็คิดว่าพี่แก้วอะกลับบ้านไปตั้งนานแล้วก็เลยไม่ได้ตามไม่ได้อะไรนึกว่างอนโกรธกันอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ด้วยความที่สมัยนั้นน่ะ
อาๆ
ถนนน่ะของผมอ่ะที่ท้ายหมู่บ้านปุ๊บพอท้ายหน้าบ้านผมเนี่ยจะเป็นทางสามแพร่งใช่ไหม
ครับ
ไอ้เส้นที่ว่าจะไปสนามบอลเนี่ยมันจะยืดออกไปอีกครับยืดออกไปทางข้างหลังหมู่บ้านอีกแล้วมันจะเลยเข้าไปหน่อยปั๊บมันจะมีบ้านของพี่แก้วอยู่หมู่บ้านพี่แก้วอยู่ ซึ่งอันนี้เข้าไปมาหาสู่กันได้
ครับ
นั่นแหละครับพอทุกคนรู้เรื่องปุ๊บตำรวจมาก็ ทางพี่เอกก็ให้คำปากคำนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อย โอ้ทางแม่ทางพ่อของพี่แก้วก็มาร้องไห้โวยวายเพิ่งมาเห็นศพลูก เพราะว่าทุกคนต่างติดต่อกันไม่ได้ครับ
อืม
ก็เลยหลังจากนั้นน่ะพอตำรวจ สืบไปสืบมา ปรากฏว่ามันได้หลักฐานอยู่อย่างหนึ่งครับ
ครับ
มีเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านผม ซึ่งติดยาสองคนนั้นน่ะเขาขี่รถคันเก่าๆมาแล้วเขาวันนั้นน่ะเขาไปเจอเห็นว่าพี่แก้วอ่ะตัวเปียกนั่งอยู่ ในเพิงหมาแหงนนั้น ก็เลยรู้สึกแบบ ชอบ ก็เลยไป ฉุดเขา และลากไปที่หลังโกครับ ตอนนั้นก็ มันก็ค่ำๆแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมองไม่มีใครเห็น
อืม
จนกระทั่งสองคนนั้นเขาเสร็จความใคร่แล้วแต่ด้วยความที่สภาพของศพอ่ะมันเหมือนโดนบีบคอก่อนที่จะมีอะไรอ่ะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าหลังจากพี่เอกมา พี่เอกกลับมาพี่เอกไม่รู้ว่า พี่แก้วตายแล้วเขาก็นึกว่า งอนกลับบ้านกันไปแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็ ปล่อยผ่านมาครับพี่แก้วก็อืด หลายวันเลยจนกระทั่งผมได้กลิ่นเมื่อวันแรกแล้วก็วันที่สองหนักขึ้น นี่ก็คือเป็นเรื่องของส่วนเรื่องคดีความอ่ะผมไม่รู้ว่าไปไหนตอนไหนแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ไปช่วยงานศพเขาแล้วก็พี่เอกแกก็โกนหัวบวชให้ เรื่องมันก็จะประมาณนี้มันจะเป็นเรื่องเป็นประสบการณ์เล็กๆนะพี่ผมอาจจะเล่าได้ประมาณแค่นี้
ประสบการณ์เล็กๆแต่เขาแบบ เหมือนเขามาขอให้ เขามาขอให้คุณไปช่วยเขาอะ พาพี่กลับไปทีเนี่ยคือ คุณคิดว่าเขามาพูดกับคุณเพราะอะไร
อืม ถ้ามันมีสองแง่ครับคือช่วงสองข้อที่ผมคิดก็คือข้อที่หนึ่งคือพี่แบงค์ที่ผมเคยมาเล่ากับทางรายการเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย
ครับ
ผมเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วแล้วตอนช่วงอายุประมาณ15 13 14 15เนี่ยเป็นช่วงที่ผมมันเหมือนกับการที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะบ่อยขึ้น
อืม
และจังหวะที่ผมอยู่ประมาณ17 18เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนจะเขาจะให้เราเห็นด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นแต่อีกอันนึงเนี่ยก็คือความที่เรา มันอาจจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่ว่าผมไปกะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตอนที่เล่นบอลกันนะพี่แบงค์หลังโกระยะหลังโกออกมาก่อนที่จะถึงโพรงป่าโพรงอะไรเนี้ยมันก็ประมาณหลายสิบเมตรนะ ถูกไหมต่อให้เตะหนักยังไงก็ ถ้าไม่จิ้มอ่ะมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับมันอาจจะไปชนพุ่มไม้อะไรก็อยู่แถวนั้นไง
เขามาขอความช่วยเหลือแหละพอเขารู้ว่าคนนี้มีเซนส์รับรู้ในสิ่งที่เขาแบบ
อืม ใช่
อยากจะสื่อสารได้อะถ้างั้นตรงนี้เคลียร์ คือเขาพยายามจะมาขอความช่วยเหลือแหละว่าเขาอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะ พี่เอกก็ไม่เห็น พ่อแม่เขาก็ตามไม่เห็นพี่เอกก็คิดว่างอนกลับไปละก็ไม่ได้ติดต่อกัน
ครับ ใช่
จนมันส่งกลิ่นขึ้นอืด เอ้ย หลอนไปเลยหลอนไปเลย
ตอนนั้นก็ไม่ได้มีโลกโซเชียลนะพี่แบงค์ไม่มีโซเชียลแต่การที่แบบว่า
เออ
เขาก็ไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่การที่เดินทางไปมาหาสู่กันน่ะมันง่ายกว่าในสมัยนั้นน่ะ เขาก็คงไปใช้เวลาช่วงนั้นปีหนึ่งในการคบกันแล้วก็ ไปเที่ยวมาเที่ยวไปกันอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่า เออในเคสเนี้ยเอาจริงๆพี่แบงค์การที่ผมเจออะส่วนมากนะส่วนมากผมจะเจอกับการเดินทางไปต่างที่อย่างเงี้ยแล้วเจอกับอีกกรณีหนึ่งเขาก็ชอบโผล่ให้เราแบบ
อืม
ให้เราช่วยให้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญเข้าวัดอะไรอย่างนี้ปกติอยู่แล้วครับ ก็เลยอาจจะ ว่าเขาอะอยากให้เราช่วยอย่างนั้นจริง
ใช่ใช่ใช่เขาอยากจะให้ช่วยนั่นแหละ
ๆครับ
สื่อสารกับเขาได้นะเพราะว่า
แล้วที่พี่เอกแซวอ่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นเมียตัวเอง
<chuckles>
เพราะเขาหันหลังให้
ช็อกเลย พี่เอกช็อกไปเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบ อาจจะกลัว
เอ้ย
หรือไม่อยากให้แฟนตัวเองเห็นหรือเปล่าหรือยังไงผมก็ไม่รู้อันนั้นแต่คือเขาหันหลังให้เหมือนคนที่แบบซุบหลังนะครับเหมือนคนกอดเอวอย่างเงี้ยผมก็ปั่นจักรยานของผมกลับไป
อืม
อืม นั่นแหละครับนี่มันเป็นแค่ประสบการณ์ผ่านๆนะคือไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่
พีกเลย โอ้โฮ <chuckles>
มีบทสรุปอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะว่าด้วยวัยเด็กเนาะแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะมันก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เป็นลักษณะแบบนี้
เนื้อเรื่องก็ไม่ผ่านนะครับ
เอามาเล่าให้ฟัง
ประสบการณ์ผ่านนะแต่เนื้อเรื่องเน้นๆเลยครับโอ้โฮคุณเจอแบบเกาะกงเหมือนเกาะโผล่หน้ามามาพูดกับคุณอยู่กลางถนนอย่างงี้ยื่นมือมาจับอย่างงี้ตายนะครับผมช็อกตายเลยนะกำลังหาฟุตบอลอยู่นะอยู่ดีๆมืออะไรไม่รู้มาจับเสร็จหันไปเจอศพอีกโอ้โฮ
ใช่เพราะว่า
คุณแบงค์เอ๊ย
แล้วมันใกล้ค่ำนะครับมันใกล้ค่ำแล้วอะท้องฟ้ามันเป็นสีเทาแล้วอะกำลังจะดำเลยตอนนั้น
โอ้โฮ
และด้วยความที่ผมมาชอบเล่นบอลแบบตากฝนเล่นบอลไงชอบสไลด์ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเลทเวลาออกไปอยากจะกลับให้ดึกกว่านี้แต่ก็ไม่มีไฟทางให้เราเล่นหลังจากนั้นน่ะไอ้สนามบอลนั้นถูกปิดตายเลยครับหมายถึงไม่รื้อโกออกไปเล่นย้ายมาอยู่แถวบ้านผมแทน
โอ้โฮใครจะกล้าไป
ไปขอประธานชุมชนบอกว่าผมขอพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นโกแทนได้ไหมไอ้ที่ไปเล่นกันครั้งก่อนนั้น มันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ย
โอ้
ผมกลัวว่าเตะบอลไปโผล่พุ่มไม้ปุ๊บกลัวเขาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะดิผมก็เลยกลัวอย่างนั้นอยู่
มันก็แน่นอนนะครับเพราะจิตสุดท้ายเขาอยู่ตรงนั้นไง
อืม ใช่ครับ
จิตสุดท้ายไม่ใช่แค่เขาโดนพวกวัยรุ่นอย่างเดียวนะเป็นจิตสุดท้ายที่เขารอคอยแฟนเขาที่จะมารับเขานะ <chuckles>
ครับแล้วรู้สึกว่า
มันผูกพันไง
วัยรุ่นสองคนนั้น กำลังได้ที่เรื่องยาครับสมัยนั้นยาเรื่องระบาดครับ
อาๆๆ โอเค
เขาก็เลยมองพี่แก้วเป็นแบบ อย่างว่าแหละครับ
ไอ้พวกนี้นะมันชั่วช้าอยู่แล้วครับมันไม่สนใจหรอก พวกงี้นะ พอเล่นยาเล่นอะไรไปแล้วทั้งความคิดทั้งอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อาขอบคุณมากๆครับคุณแบงค์สำหรับเรื่องราวนี้
ครับ
นะไม่ใช่แค่เรื่องราวผ่านๆนะครับ ใช้ได้เลยครับพอผมคิดตามแล้วผมคงช็อกไปนานแล้วครับ
แต่ ครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงครับแล้วก็เคยลงหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่นของที่หมู่บ้านผมด้วยที่จังหวัดผมด้วย เคยเป็นคดีอยู่แล้วก็จับได้เรียบร้อยแล้วสองคนนั้น
อืมๆ อืม
ก็คนในหมู่บ้านนี้แหละ
อาก็ รับกรรมไปนะครับใครทำอะไรไป
รับเวรรับกรรมกันไปครับผม
นะครับคุณแบงค์ครับขอบคุณมากสำหรับเรื่องนี้มีอะไรฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับวันนี้
ไม่มีครับแต่ผมขอตอบคำถามหนึ่งเมื่อครั้งก่อนที่เล่ากับทาง น้องออมไป
ครับ
มีพี่คนหนึ่งเข้ามาถามแต่ผมไม่ได้ไปตอบเขาเขาน่าจะฟังย้อนหลังครับเขาถามผมว่าผมมีกากบาทอยู่ที่กลางฝ่ามือไหม
ครับ
พอความเชื่อของเขาเขาบอกว่าใช่ใช่
กาบาท กากบาท เออ
ผมก็เลยจะตอบเขาผ่านตรงนี้ก็ได้หรือเขาถ้าเขาไปฟังย้อนหลังเขาจะได้รู้ครับจริงๆแล้วผมมีสองเส้นเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ความเชื่อของเขาเขาคงคิดว่าถ้ามีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือเป็นคนที่มีเซนส์แรงหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมมาตอบคำถามให้พี่เขาแล้วกัน
อาพอตอบมาแล้วเดี๋ยวพี่
เนาะเผื่อพี่เขาฟังอยู่
พี่เขาฟังอยู่เขาจะได้บอกว่าถามเพราะอะไร
เขาบอกว่าคนที่มีการความเชื่อของพี่เขานะแต่ผมไม่รู้ว่าความเชื่อแบบนี้
อ๋อ
สำหรับผมจะมีไว้แต่ว่า ผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นว่าสัญลักษณ์ที่อยู่ที่มืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาถามมาผมก็เลยอยากจะตอบเขาเพราะว่าเขาเป็นน่าจะเป็น
อืม
FC คืนเผาผีเนี่ยแต่ว่าเขาฟังย้อนหลังแล้วฟังสดด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยมาตอบให้พี่เขาละกัน
โอเคครับ
เนาะ
ขอบคุณมากครับคุณแบงค์ครับวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสได้พูดคุยกันใหม่นะดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อ
ครับ ครับได้ครับยินดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผีโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน